OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิว Endo จากทีมเป๊ปโอเค มา Endo ของลิเวอร์พูลนะครับผม Endo ของลิเวอร์พูลเปลี่ยนทีมก่อนนะฮะโอเคพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลอาร์โอเค Endo เป็นกลางรับนะ เป็นกลางรับนะสไตล์ก็ The Destroyer นะยืนกองหลังได้ยืนไปขวาได้นะเล่นตามตำแหน่งแล้วกัน คือกลางรับจะเน้นๆไหม30 ปีแล้วเหรอ เอนโดว่ะ30 ปีว่ะนึกว่าดาวรุ่งไม่ใช่แล้ว ball control 80 เลี้ยงบอล72 และบอลกับตัว 77นะส่งสั้น 80 เปิดบอล 79 ลูกโหม่ง 76ออกโอ้โห ผมว่าไปทางเกมรับนี่ไงนะเกมรับ 93 เลย tackling 95 aggression 86 engagement 83นะยืนหลังได้สบาย ผมว่ายืนกองหลัง CB ได้สบายๆนะแข็งแกร่งกระโดดลูกโหม่ง76โอเคก็นิดหน่อยนะ speed 74 speed ต้น 76นะฮะพลังการยิง 73 กระโดด 82 แข็งแกร่ง 86อู้ stamina เยอะว่ะ stamina 92 balance 79 stamina ติด boost นะครับผมนะ speed ติด boost ฮะแล้วก็เกมรับติด boost tackling ติด boost แจ๋วนะครับผม ถือว่าดีพอสมควร แต่ถ้าไม่ติด boost เนี่ย ผมว่าก็อาจจะไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่นะก็อาจจะไม่ค่อยน่าเล่น พอติด boost ปุ๊บรู้สึกว่ามันก็น่าเล่นขึ้นเยอะนะฮะโอเค skill มีโหม่งยิงไกลว่ะในมียิงไกลตามประกบตัดบอล blocker นะครับผมลูกอากาศสไลด์ตัดบอลท่ายากกัปตันแล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะเพิ่ม skill ไม่ได้ โอเคนะเอนโดไปลงสนามกันดีกว่านะฮะลุยโอเค
Well, hello to everybody.
เกมแรกสำหรับเอนโด นะครับผมจับ
Welcome to our coverage of the first day of the competition.
ลงเล่นอีเวนต์แจกทองนะ อีเวนต์แจกทองทีมก็อาจจะไม่ได้แบบ perfect มากสักเท่าไหร่
Overused phrase, but everyone really does start out equal on this day.
นะฮะโอเคมา เอนโด
All irrelevant, albeit momentarily.
จะเข้าปะทะเลยว่ะ จะเข้าปะทะเลยว่ะ
This is the game
นะแต่ stamina เยอะไม่ต้องห่วงนะครับผมวิ่งได้สบาย
everybody, no matter who they support, can be
นะเอนโดฮะ
just a little bit hopeful about.
จากข้างน้ำหนัก ก็ค่อนข้างเบาไปนิดนึง
Maybe it's their turn. Just maybe.
นะครับผม
And he looks hungry for more.
เอนโดฮะ กลับก่อนกลับก่อนเรียบร้อยเอนโด
Speed of thought, speed of action.
ไป คืน
That's another really clever finish.
ขึ้นหน้า ไม่ถึง เอนโดฮะ แทงออกข้างไป สวยๆสวยๆจ่ายบอลก็ถือว่าโอเค
Alexander-Arnold.
นะโอเคนั้นรับเป็นหลักนะ ครับผม
Liverpool are seeing a lot of the ball and have a 1-0 lead to show for it.
มา เกมรับ เปิดออกมา ก็แม่นนะเอาจริงจ่ายบอลเปิดบอลก็ค่อนข้างดีเอนโด
Endo, very much a player of the moment.
นะต่อบอลจ่ายบอลได้สวยๆเลยนะครับ ผม
Passes coming off in quick succession here.
มาเอน โดวิ่งว่ะ แม่ไปกดไม่ติดรอบแรก งั้นได้ยิงแน่เอนโดวิ่งไปแล้ว ไง
Now the counter.
ผมไปกดชิ่งไว้มันก็เลยวิ่งขึ้นนะ
That's been cut out, well played.
เอนโดครับผมไปขึ้นหน้าขึ้นหน้า มาให้เดอบรอยเอ้าล้นเดอบ รอยไม่เอา
Final ball not quite right, and his teammates are...
บอลว่ะ นะฮะ เอนโดฮะ
Endo.
มา ถือว่าโอเคเลยว่ะ นะอาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ผมว่าดีอยู่นะเจียมอยู่นะครับผม
And here's Son Heung-min.
ปาดเข้าในเดอบรอยยิง
De Bruyne!
นะดีอยู่นะ
Keeper pulls up a fine save.
เกม รับช่วยได้เยอะเกมรุกก็ถือว่าได้
De Bruyne sparked a tremendous stop there.
ไม่ได้แย่นะครับผม
Akanji.
อาโน มาให้เอนโด
Well seen, saw that coming.
โดนดักโดนดัก นะ เอนโดครับผม
And that has added a whole new complexion to the game.
แทงไปให้ เดบรอยห ลุดไหมไม่หลุด นะ เอนโดครับผม ออกมาให้
Played out towards the right wing.
เบคแฮม ไปยังไงวะเนี่ย ซอนฮึงมิน
And here's Son Heung-min.
ออกข้างมาฝั่งนี้
Oh, he'd have done well to reach that.
เอาบอล ลงไม่ได้ โอเคจบเกมครึ่งแรก นะครับผมก็
There is the half-time whistle.
ถือว่า
Liverpool head back in at the break
ไม่ได้หวือหวามาก นะครับผมแต่ก็ต่อบอลดีจ่ายบอล
after a first half that has been, from
แม่น นะครับผมจ่ายบอลดี
a scoreline point of view in any case, an even one.
ต่อบอลกัน แม่น ไม่ได้เย่แล้วก็ไม่ได้หวือ หวา มาก
Both sides have contributed in equal measure,
นะครับผม นะจ่ายบอลได้คือดีเอาง่ายคือก็ดี
neither looking
อยู่
overly under pressure from the other.
นะก็ดี อยู่ นะฮะ มาเกมครึ่งหลัง
And at the break, glass half full, half empty.
แทงมา
It's 1.
เอนโดลูกนี้ลูกอากาศเหรอ ก็ขึ้นหม่งได้นะครับผมขึ้นหม่งได้สบายไม่ใช่ปัญหา
And
เอนโดฮะ
that's not going to reach.
จ่ายออกมาให้เจ็คกริลิต
The cause, but it's a goal credit that would be most welcome now.
เอน โดครับผม สั้นๆก่อนไม่รีบไม่รีบที่โดนสวน เอนโดตรงนี้มา ให้
Well, it's a promising build-up, this.
ซอน
Plenty of really nice passing.
ยกออก ข้างเจ็คกริลิตสวยบอลลงสวยฮะ
Oh, super ball!
ปาด มา
It's been drilled in.
ไม่ถึงไม่ถึง
And he's there to clear it.
มาให้เอนโดตรงนี้มี skill ยิงไกลโอ้
Endo. Endo
โหจะล็อก
charging forward, the ball at his feet.
จะหลุดแล้วนิดเดียวนะครับผม
And he's intervened well there. Look, there has to be more urgency here.
เอนโดฮะ มาให้
The ball has to get to the other end much faster.
ซอนแทง
No, it's not getting there.
ไปผิด คน เอนโดโอ้โหปั๊มมาได้โอ้เสียฟาว
That's clear cut. It's a free kick.
ว่ะ นิดเดียวน่าเสียดาย โอเค
So nothing between them in 90 minutes, and we are in for extra time.
จบเกม ครึ่งหลังต้องต่อเวลาพิเศษ ว่ะ
Well, I think many on that pitch were ready for the...
เกมนี้ ต้องต่อเวลา พิเศษนะ โอเค ช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับผมเกมเดียวน่าจะรู้เรื่องนะเอนโดก็ยืนได้นะยืนได้จนจบหมดเวลา stamina ไม่หมดนะครับผมก็ถือว่าโอเคเอนโดฮะ
So, Azpilicueta. Endo.
แทงมาให้โคพาเมอร์ เจซุสมา
Gabriel Jesus.
โอ้ยใครเอาแวด อู้แทงสวย
Foden providing an outlet on that flank.
โฟเดนโฟเดนโฟเดนยกมาไม่น่าถึงโอ้โห กองหลังก็เพียบเลย ว่ะ
And the finish!
นะหลังแม่งยืนกันเป็น กองเลยฮะ
And that has been clubbed
เอนโดสั้นๆเจซุสพลิก
for Palmer. Now it's Gabriel Jesus.
จะยิงสักหน่อย
Yeah, that's top the
เอนโดฮะ
Endo.
เปิดข้าม ฟากแม่นไหมโอ้โหแม่นแม่นแต่หมดเวลานะครับผม
And goes cross-field. Half-time, extra time.
แม่ ก็ถือว่าเล่นดีพอสมควรนะเอาจริงไม่ได้แบบ
Yeah, 90 minutes long gone, 15 of an extra 30 have also gone, and the search for a winner is still on.
เสียบอลไม่ ได้แย่ไม่ได้แย่เลยนะ ครับผมเอนโด ยืนได้สบายๆ นะยืนได้สบายๆ ถึงมันจะแบบ
Truly, this is a punishing game on bodies and heads and minds.
ไม่มันก็โอ เคอะ จริงๆนะ จะว่าจะติอะไรก็ไม่มีนะ
The outstanding question, the only question.
นะฮะ
Now, how will things develop from here?
เอน โดครับผมออกข้าง
I think this team shows great willpower and wonderful never-say-die attitude.
อุ้ยเบา ไอ้ลูกนี้จ่ายไป เบาไปหน่อย นะ
No other outfit can match them. They just keep going.
อุ้ย
Superb.
สวย ลงมาวิ่งเอาบอลจนได้นะ ฮะ
Has intense this pressure from the front.
เอนโด ถือว่าเล่นดีนะครับผมเกมนี้ โอเค
So that's it.
จบเกม ช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับผม
It is all over. Liverpool can celebrate now.
นะพลิกมาชนะได้เอนโดเล่น ดีนะจริงๆมันก็
They have exactly what they craved.
ไม่ได้แย่เอาจริงไม่ได้ แย่
What are your thoughts on today's game then, Jim?
นะตัดเกรดมาอาจจะได้สัก
From the manager's perspective, Peter, I don't think he could have asked for much more.
กลางๆนะ ครับผม นะอาจจะได้สักกลางๆ
We're certainly result-wise.
เอนโด นะได้ไปเท่าไหร่
This is a game they wanted to win for so many reasons,
ได้ไป 6 กลางๆนะครับผม
and his players did a sterling job carrying out
กลางๆก็ถือว่า เป็นกลางรับที่ผมว่าโอเคเลย
the instructions.
นะครับผมด้วย overall ที่
Thoroughly enjoyable.
96 ไม่ได้เยอะนะ overall แค่ 96เองนะ
That's it for tonight's match. So it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me
แต่เกมรับก็ ถือว่าโอเคจ่ายบอลแม่น แต่น้ำหนักมันอาจ จะแบบ
and to wish you all
เบาไปนิดนึง
a very good evening.
แล้วก็ stamina เยอะนะ stamina เยอะผมว่าโอเคเลยนะวิ่งได้จนจบอะนะมีช่วงต่อเวลาพิเศษก็วิ่งได้สบายเอนโดในเกมนี้ถือว่าเล่นดีพอสมควรนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.